สวัสดีเพื่อนๆชาวดาบพิฆาตอสูรสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีในการได้เนซึโกะแบบฟรีๆและสายฟรีนั่นเองนะครับโดยเราจะหาจากไหนเดี๋ยวผมมาสรุปให้ก่อนเลยนะฮะก็คือในส่วนของ อันนี้เลยครับกุญแจโดยที่คุณจะต้องเก็บให้ครบก่อนสี่สิบดอกนั่นเองแล้วมันจะเป็นกิจกรรมตามรูปที่เห็นนะตอนนี้เลยนะฮะอันนี้ผมเป็นคลิปที่อัดเอาไว้นั่นเองนะเอาง่ายๆครับว่าหลังจากที่เปิดครบสี่สิบดอกเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ เอ่อเป็นอะไรนะมันเหมือนเป็นตู้ที่เราสามารถเปิดตัวกิยูได้กิยูเสาหลักนะแล้วก็จะได้ในส่วนของพวกเนซึโกะได้อะไรเงี้ยมันจะอยู่ในนั้นด้วย นั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งคุณเก็บนะหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งพอครบสี่สิบดอกคุณแค่รอกิจกรรมเนี้ยซึ่งมันจะมาทุกสัปดาห์วันจันทร์อยู่แล้วหลังจากมาปุ๊บสุ่มได้เลยครับพอสุ่มปั๊บคุณก็จะได้แบบการันตีเลย ตัวเนซึโกะหรือบางคนอาจจะมองภาพไม่ออกนะฮะมันก็จะอยู่ในส่วนของ part ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นมันเป็นแบบนี้ครับเป็นตู้ elite แบบนี้นะครับและเนซึโกะก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นั่นเองก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับทุก ไอ ดี คุณได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับตัวเนซึโกะดังนั้นไม่ต้อง ไปเติมเงินก็ได้นะยังไงก็ได้แต่ช้ากว่าชาวบ้านไหมอันนี้ไม่เถียง ช้ากว่าแน่ๆ <laughs> อันนี้แน่ๆครับแต่ว่ามันเป็นทางคือเกมมันไม่แท้ผมเลยไม่อยากเติมเอาโดยเบื้องต้นก่อนอยากให้เข้าใจถึงตรงนี้นะเพราะว่าถ้ามันแท้ผมเติมไปแล้วเอาตอนนี้คือไม่รอดหรอกเพราะว่ามีในส่วนของกิจกรรมฮอตอย่างเงี้ย คุณว่าจะเหลือหรอเพราะว่ามันใช้แค่สามร้อยอย่างเงี้ยคุณลองดูดิถ้าเราเติมสักเท่าไหร่ดี เนี่ยเติมสักสี่ร้อยอ่ะคุณก็ได้แล้วอ่ะตัวเนซึโกะเนี่ยได้แล้วนะ มันมันก็ไม่ได้แพงนะซึ่งตอนแรกๆอ่ะตัวเนซึโกะเราไปคิดกันเป็นเท่าไหร่ สี่พัน ใช่ป่ะเติมได้เลย ลดมาเหลือ หนึ่งพัน ละอันเนี้ยเหลือสี่ร้อยแล้วนะเนี่ยสี่ร้อยแล้วนะเผื่อมีคนงงว่าทำไมสี่ร้อยก็ได้แล้วเพราะว่าเราเล่นสามวันเนี่ยเราจะได้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ และอันเนี้ยรวมอีกอันเนี้ยมันจะได้อีกครับก็ได้แล้ว <laughs> เอาอันเนี้ยว่าประมาณพันหนึ่งอะตีตีไปจะตีไปพันหนึ่งก็ได้ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะก็เนี่ยแล้วเรามาดูใน shop ครับ แต่ถ้าคุณเติม หนึ่งพัน สิ่งที่คุณจะได้นะคุณจะได้ทั้งเนซึโกะและกิยูเลย เบิ้ลอ่ะ หนึ่งพัน ได้เบิ้ลอ่ะแต่ตอนแรกมันไม่ใช่ไง <laughs> ตอนแรกมันมาได้แบบเอ๊ะอะไรอะแล้วเดี๋ยวบอกเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยจะมีมาใหม่แล้วนะ เนื่องจากว่าถ้ามีตู้แบบนี้มาเมื่อไหร่เราจะแลกอันนี้ได้เมื่อไหร่ แป๊บเดียว สัปดาห์นี้รอดูเลยผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวใหม่เข้ามาแต่ว่า สาย support เออสายโล่มาแล้วสาย damage กิวสาหลักมาแล้วสาย support เนซึโกะมาแล้ว ต่อไปที่คาดว่าน่าจะมานะโอกาสสูงมากๆคือดาคิ ดาคิผมขาว มีโอกาสสูงมากๆ เพราะโล่กึ่ง damage มา damage มา support มา โล่ล้วนๆอ่ะยังไม่มา เลยคิดว่าเป็นไปได้สูงมากที่ตัวหน้าตัวดาคิจะมานั่นเองและมีบัตรอย่างนี้แล้วด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายฟรีคำแนะนำเช่นเดิมนะ คือดองอันนี้เลย มาเมื่อไหร่ดองอันนี้เท่านั้นเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ดองอันนี้ได้สิบอัน หมายความว่าถ้ามันมาแปดรอบคุณก็จะการันตีหนึ่งตัว แน่ๆแบบแน่นอน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ประมาณนี้คุณได้แน่นอน คือคุณดองได้เลย ซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะได้อยู่ยี่สิบ ประมาณนะ ยี่สิบสามสิบ ก็แล้วแต่กิจกรรมมันจะมานะแต่ว่าที่ผมสังเกตในหนึ่งเดือนมาสองรอบก็คือประมาณยี่สิบนั่นแหละ เล่นครบสี่เดือนจะได้แปดสิบการันตีไปละหนึ่งตัว ส่วนไอ้กุญแจเนี่ยก็ได้อีกเดือนทุกๆสองเดือนแล้วกันอ่ะตีตีตีแบบนี้ ทุกๆสองเดือนได้หนึ่งที เนี่ยมันจะเป็นการแบบเก็บสะสมได้โดยที่คุณไม่ต้องเติมเงิน ไอ ดี ของคุณก็เก่งได้นั่นเองคือเล่นเรื่อยๆเนาะส่วนค่าพลังของผมตอนนี้อยู่สองล้านสองไปละอันนี้คือไม่ได้เติมเลยนะหลังจากซื้อมาไม่เติมสักบาทเลยนะเนี่ยดูดิยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมคือไม่เติมเลยผมไม่รู้ว่าจะเติมทำไมอ่ะเพราะว่าไม่รีบก็ได้ไม่รู้จะรีบไปไหนเออก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้ส่วนอาคาสะวันหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องได้ยังไงนะก็เนี่ยไอใน shop เนี่ยผมอ่ะพร้อมแลกอยู่แล้วอ่ะมันก็ได้สองตัวแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นต้องรีบเลยแล้วก็ในส่วนของตั๋วแดงก็ได้อีกห้าสิบแล้วเนี่ยคือไอ้รอบล่าสุดผมสุ่มไปแปดสิบเก้าอ่ะนี่ได้มาอีกแล้วนะคือหนึ่งเดือนแบบหนึ่งร้อยใบน่าจะเป็นไปได้สูงมากผมก็เลยอยากบอกว่าไม่ไม่ต้องเติมก็ได้นะแบบไม่ต้องไม่ต้องรีบอ่ะเล่นไปเรื่อยๆครับส่วนใครรีบอยากเติมเติมเลยครับเพราะว่าอย่างกิวมาใหม่ก็ สี่พัน เนซึโกะก็ สี่พัน อากาสะก็ สี่พัน พอหลังๆอ่ะเริ่มเริ่มถูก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 เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับตาม step ของตัวเกมใครอยากเก่งก่อนเอาเลยตามตามสบายนะผมไม่รีบ